แล้วเราใช้เงินเท่าไหร่กลับบ้าน
อ๋อประมาณสองพันกว่าบาท
เท่าไหร่นะ
ขอบคุณมากๆนะพี่นะขอให้พี่ร่ำรวยนะคะ
โอเค
สบายดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตีสาวลาว สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้น้องตีก็ มาพูดอาจจะมาเล่าเรื่องบางเรื่องนะคะ สู่พี่พี่เพื่อนๆทุกท่านได้ฟังกันนะคะ เนื่องจากน้องตีได้ไป เข้าไปใน TikTok นะคะของ อ่าเพื่อน ของพี่คนไทยคนหนึ่งนะคะ ในวันนั้นน้องตีก็เล่นไปเรื่อยๆนะคะ วันนั้นพอดีน้องตีก็เคลียร์ไปเคลียร์ไปน้องก็เห็นเนาะน้องตีก็เห็นแต่ว่าน้องตีก็เห็นมาหลายคลิปแล้วล่ะค่ะสำหรับอ่า ผู้ใช้ TikTok ท่านนี้นะคะน้องอ่าตีก็คงขออนุญาตเอาคลิปของคุณ อ่าผู้ใช้ TikTok รายนี้นะคะ มานำเสนอนะคะ เพราะว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆนะคะ ทุกคนเนื่องจากว่า น้องตีเห็นหลายๆคลิปนะคะ หลายๆคลิปหรือว่าหลายๆอ่า หลายๆคอนเทนต์ที่เพื่อนทำนะคะ ก็คือทำเกี่ยวกับ ช่วยเหลือคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนลาวหรือว่าคนต่างชาตินะคะ ทุกคนเพื่อนก็ช่วยเหลือโดยเฉพาะอ่ะคนที่อ่ะเขาเรียกว่า คนพเนจรนะคะ คนพเนจรเพื่อนก็ช่วยเหลือนะคะ เพื่อนก็ช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นคนตกทุกข์ได้ยากนะคะ นอนริมถนนเพื่อนก็เอาข้าวอาหาร ซื้อข้าวซื้อน้ำซื้ออาหารให้นะคะ ทุกคนแล้วก็บางบางบางคนเพื่อนก็เอาเงินให้อย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนหรือว่าบางคนที่แบบ ลำบากจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเพื่อนก็ทำเพื่อนก็เอา ซื้อของไปให้ซื้ออาหารให้หรือว่าบางครั้งเพื่อนก็เอาเงินให้นะคะ ทุกคนนั่นแหละค่ะ แต่ในเคสนี้นะคะ เคสนี้ก็คือน้องตีอยากมานำเสนอนะคะ เรื่องที่ว่ามีแรงงานลาวนะคะมีคือมีแรงงานสาวลาวนะคะ ทุกคนมาทำงานอยู่ที่เมืองไทยแล้วจะกลับบ้านนะคะ จะกลับบ้านและทีนี้นะคะ จะกลับบ้านแฟนก็พัดอ่าในภาพที่น้องตีเห็นในคลิปนะ ในคลิปก็คือเพื่อนเขียนไว้บนหน้าจอเพราะว่าแฟนของเพื่อนน่ะถือตม จับตัวนะคะในนะคะทุกคน อีกอย่างหนึ่งก็คือ ว่าออกมาน่ะเพื่อนโทรออกมานัดเอาเงินนะคะ ก็คือเพื่อนน่ะ ยืมเงินเพื่อนที่เป็นคนลาวด้วยกันนั่นแหละค่ะทุกคน อ่ะยืมเงินน่ะยืมเงินแล้วทีนี้อ่ะ ยืมเงินแล้วโทรเพื่อนน่ะโทรออกมานัดเอาเงินอย่างเงี้ยค่ะทุกคน เพื่อนมาออกมานัดเอาเงินแล้วทีนี้ เขาอ่ะเพื่อนน่ะไม่ออกมานะคะ ทุกคนเพื่อนน่ะไม่ออกมา เพื่อนไม่ออกมาแล้วทีนี้เขาก็ไม่มีเงินติดตัวนะแถมมีลูกน้อยด้วยค่ะนะน่าสงสารลูกน้อยนะคะ แล้วก็ น่าสงสารลูกน้อยนะคะแบบ ร้อนอ่ะเพื่อนน่ะมาหาเพื่อนน่ะตั้งแต่บ่ายโมงนะคะ ทุกคนตั้งแต่บ่ายโมงมารอเพื่อนน่ะจนถึงห้าโมงเย็นเพื่อนก็ยังไม่ออกไปรับนะคะ เพื่อนก็ยังไม่ออกไปรับเงินก็ไม่มีติดตัวนะคะ ทุกคนอยากกลับบ้านก็กลับไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนก็เห็นใจเนาะคนเราเนาะอ่าก็มาทำงานต่างบ้านต่างเมืองเนาะต่างบ้านต่างเมือง แต่ถ้าคนเราอะถ้าลำบากก็ลำบากจริงๆนะคะ เงินไม่มีสักบาทเลยก็มีนะคะ ทุกคนก็น่าสงสารน้องเขานะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วทีนี้ เพื่อนน่ะไม่ออกมารับ น้องเขาก็เลยไปเอาเขียนป้ายติดขอบริจาค แล้วก็เอาขันใส่แล้วคนไทยเพื่อนก็บริจาคนะคะ เพื่อนไกลไปไกลมาเพื่อนเดินผ่านไปผ่านมาอย่างเงี้ยค่ะทุกคน เพื่อนก็บริจาคให้คนละยี่สิบบาทสิบบาท แล้วพอดีมีเพจเพจหนึ่งนะคะ ผู้ใช้ TikTok นะคะหรือไม่ใช่เพจนะคะโทษทีนะคะ ผู้ใช้ TikTok ท่านหนึ่งนะคะ เดินไป เจอนะคะ มันเดินไปเจอน้องเขาพอดีนะคะ เดินไปแบบ อ่าก็ถือว่าน้องเขาโชคดีมากเลยนะคะ ทุกคนที่เจอคนไทยใจดีนะคะ คนไทยใจดีผู้นี้นะคะ หรือว่าท่านนี้นะคะ ทุกคนก็คือได้เอาเงินช่วยเหลือน้องนะคะ ได้เอาเงินช่วยเหลือน้องไปประมาณ สามพัน บาทนะคะ ถ้าพูดถึงเงิน สามพัน บาทไม่ใช่น้อยๆนะคะ ทุกคนกว่าจะหาได้เงิน สามพัน บาทนี่ก็ถือว่า โอ้โหถ้าเป็นผู้พูดถึงว่าเงินเดือนอยู่แล้วก็เกือบว่าทั้งเดือนนะคะ ทุกคนถ้าพูดถึงว่า เป็นเงินเดือนอยู่ลาวนะแทบทั้งเดือนเลยนะคะ เราทำงานมาทั้งเดือนถึงจะได้เงินมาประมาณ สามพัน บาท สามพัน บาทนั่นก็ล้านกว่านะคะล้านห้าแสนกว่ากีบนะคะ ทุกคนนะคะถ้าพูดถึงแรงงานอยู่ลาวนี่ก็โห กว่าจะได้เงิน สามพัน บาทนั่นก็ เหนื่อยนะคะทำงานตั้งทั้งเดือนนะคะ ทุกคนก็ถือว่าอ่าผู้ใช้ TikTok ท่านนี้ให้น้องส่งค่ารถน้องไปเลยนะคะ ทุกคนให้แบบ ไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรเลยนะคะ แบบแล้วก็ยังไปส่งน้องที่อ่า เรียกว่ารถไฟฟ้าหรือเปล่าอยู่รถไฟฟ้านะคะ ขึ้นรถด้วยนะคะ ทุกคนก็คือว่าน้ำใจเพื่อนนี่งามสุดๆเลยนะคะ ตีเห็นแล้วอู้อ่าต่อตีก็เลยว่าขอนำภาพที่น่าประทับใจ ภาพที่มีน้ำใจอันงดงามของอ่า พี่ก็แล้วกันเนาะน้องตีก็ไม่รู้ว่าเป็นพี่เป็นน้องหรือเปล่าเนาะอ่าของพี่คนนี้เขานะคะ น้ำใจเขาช่างงดงามมากๆ ไม่ว่าจะแค่เพจเพจเดียว ไม่ใช่แค่แค่คลิปคลิปเดียวนะที่เขา อ่าที่เพื่อนช่วยมานะคะ ทุกคนเพื่อนคือเพื่อนช่วยทุกคนนะคะ ที่ลำบากช่วยทุกคนที่ อ่าไม่มีที่พักคือ เท่าที่น้องตีเข้าไปดูนะ บางคนก็นอนริมถนนเนาะเพื่อนก็ซื้อข้าวซื้อน้ำให้บางคนเพื่อนก็เอาเงินให้อย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน นั่นแหละค่ะที่เห็นแล้วอู้เป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆน่าชื่นชมขอนำภาพนี้ไปลงเพจ
ฮะ จะกลับจะกลับที่ไหน
ลาวค่ะ
กลับลาว
ใช่
แล้วไม่มีค่ารถกลับเหรอ
หนูไม่มีค่ารถ
อ่า
เพราะว่าเพื่อนมันยืมเงินหนูแล้วมันไม่คืนให้ มันบอกให้หนูมาหาบ่ายสามใช่ไหมนี่มันจะห้าโมงแล้วยังไม่
เอ้าแล้วเราทำงานอยู่ที่ไหน
สมุทรปราการค่ะ
สมุทรปราการ เอาแล้วมายังไงอยู่มาอยู่ตรงนี้
ก็เพื่อนเขาทำงานแถวนี้ แล้วเขานัดหนูมา
อ่านี่เขาให้
ขอบคุณนะคะ เขานัดหนูมาเอาวันนี้ใช่ไหมเขาบอกว่าเขาก็จะกลับบ้านด้วย แล้วทีเนี้ยหนูมาแล้วโทรเขาก็ไม่รับโทรศัพท์สิจนป่านนี้แล้วยังไม่รับหนูไม่รู้จะไปไหนแล้ว
อ๋อแล้วเราใช้เงินเท่าไหร่กลับบ้าน
อ๋อประมาณสองพันกว่าบาท
เท่าไหร่นะ
สองพันกว่าบาท
สองพันกว่าบาท
รอตั้งแต่บ่ายโมงอ่ะเพื่อนไม่มารับ
ประมาณสองพันเท่าไหร่
ประมาณสองพันห้า
สองพันห้า อ่าเดี๋ยวผมให้สามพัน
ส่งก่อนไหม เออ มันเยอะไปอ่ะ
อ้าวจะได้กลับบ้านไง
แต่พี่เขาช่วยแล้ว เออ ไปพี่เขาช่วยแล้วจะได้กลับบ้าน
นะ นะ ไปยังไง
รถทัวร์ค่ะ
ไปรถทัวร์ไปขึ้นที่ไหน
หมอชิดค่ะ
หมอชิด แล้วไปลงที่ไหน
ปากเซค่ะ
มักเซใช่ไหม แล้วไปนี่จะนั่งรถไปยังไง
หนูนั่งรถไฟฟ้าไป
ไฟฟ้าปอไปได้ใช่ไหมโอเคให้พี่ไปส่งไหมหรือว่ายังไง
ได้ พี่จะว่างเหรอคะ
พี่พี่ขับไปส่งไม่ได้ที่หมอชิดหมอชิดใหม่ใช่ไหม ได้พี่ไปส่งได้
หมอชิดหมอชิดสองอ่ะหมอชิดรถทัวร์
อ่าหมอชิดสองนั่นแหละ อ่าพี่ไปส่งได้
ได้
นะ
แต่ว่าถ้าว่าพี่ไม่ว่างก็ส่งหนูขึ้นรถไฟฟ้าก็ไปได้เพราะหนูนั่งรถไฟฟ้าเป็นอยู่
อ๋อได้ได้เออ โอเค แล้วตังก็สรุปไม่ได้คืน
ไม่ได้คืนค่ะพี่แต่ว่าต้องไปทวงพี่กับพ่อแม่เขาอยู่ที่บ้าน
อ๋อเราพาลูกกลับเลยใช่ไหมอ้าวพี่ช่วย
อันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะ
นี่สามพันนะโอเค
ขอบพระคุณมากๆนะพี่นะขอให้พี่ร่ำรวยนะคะ
โอเค นะ
ใจดีมากเลยอ่ะ
พี่เห็นแล้วพี่อยากช่วยนะเออโอเค
ขอบพระคุณนะพี่นะ
เดินทางปลอดภัยนะ
ค่ะ
เออไม่ร้องแล้วลูกน้อยด้วยนะโอ้ ได้กลับแล้ว
ขอบพระคุณมากๆพี่ใจดีมากเลยอ่ะ
นะโอเคโอเคไม่เป็นไรเนาะช่วยกันช่วยกันพี่ก็ไม่ได้รวยหรอก เออไม่ได้รวยพี่ไม่ได้รวยแต่
ต่อไปนี้ขอให้พี่รวยๆนะ
โอเค โอเคนะเดินทางปลอด
นะคะทุกคนก็ถือว่าน้องเขาโชคดีมากๆนะที่เจอพี่เขานะคะถ้าไม่เจอพี่เขาน้องเขาก็คงต้องนั่งขอ อ่านั่ง นั่งบริจาคเงินอยู่นั่นแหละค่ะทุกคนถ้าพูดถึงนะคนเรามาหาเงินหาคำอยู่ไกลขนาดเนี้ย อ่าถ้าเพื่อนตกทุกข์ได้ยากนะเวลาเขาโทรหานะเวลาเราลำบากไปหาเพื่อนไปหาเขาเขายังช่วยเราเลยแล้วทีนี้ตอนเขาลำบากทำไมอ่ะ ไม่ไม่รับโทรศัพท์เขาเลยนะคะทุกคนเพราะว่าคนเราถ้ามันลำบากก็ลำบากจริงๆนะตัวเองก็ มาทำงานก็น่าจะเข้าใจความรู้สึกด้วยกันนะคะ ก็ ฝากนะคะฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่ได้ชมคลิปนี้นะคะได้ชมนี้น้องตีก็คง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าเป็นภาพที่น่าสุดน่าจดจำน่าประทับใจมันเป็นภาพที่น้องตีอยากจะนำเสนอเผยแผ่เพราะคนไทยนะคะคนไทยอ่ะมีน้ำใจมากนะคะไม่เคยแบ่งแยกชนชาติไม่เคยแบ่งแยกชนเผ่าไม่เคยแบ่งแยกชนชั้นนะคะ ก็คือเขาช่วยได้เขาช่วยนะคะเขาให้ได้เขาให้นะคะคนไทยมันมีน้ำใจมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครนะคะ ก็ช่วยหมดถ้าลำบากนะคะ ทุกคน ก็มาถึงจุดนี้น้องจีก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ก็จากกันไปด้วยบรรยากาศนี้นะคะ สวัสดีสงกรานต์นะคะ ขอให้ทุกคนร่ำๆรวยๆ ถ้าใคร เจ็บอยู่ก็ขอให้หายเจ็บหายจนนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ